สวัสดีครับ วันนี้ช่องวินวินวาไรตี้จะพามาฝึกเตะสูงกันนะครับ
โอเค
นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะครับ ถึงจะเตะได้ครับ
อ่า
ก่อนอื่นทำท่านี้ก่อนเลยครับ
ครับพี่วินแนะน
ทำขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้เอามือไว้ตรงนี้ครับ ใครไม่ถึงก็เอามือมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ไหนก็ได้ แล้วแบบนี้ครับนับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ต้องทำท่านี้ต่อนะครับ
ำท่าที่สาม
นี่ครับ จับขาแบบนี้ครับ แล้วก็ ก้มตัวลงไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขานะครับ ใครฉีกขาไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ เพราะว่าอาจจะเจ็บตัวได้ค่ะ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ครับ แล้วก็ท่าต่อไปก็คือฉีกขาเหมือนเดิมนะครับ แต่นี่ครับ ก็โน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้ด้วยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือเรา warm up เสร็จแล้วนะครับ จะมาเริ่มเตะกันเลยนะครับ
ตอนนี้สูงกว่าตัววินแล้วนะเนี่ย วินลองมายืนเทียบเป้าสิ
นี่ค่ะ
อ๋อสูงกว่าหัววินเยอะเลยนะเนี่ย
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย